สวัสดีค่ะ หมอเกียร์ Chanya Clinic นะคะ วันนี้เรา3คนนะคะก็มา คุยกันนะคะแบบสบายๆนะคะใครเข้ามาแล้วนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หมอด้วยนะคะ
เฮ้ยเธอ
ให้ทั้งหมอเกียร์หมอวีแล้วก็หมอป๊อปเลยนะคะ
จริงๆวันนี้ที่มา Live กันเพราะว่านั่งคุยกันแล้วรู้สึกว่าแบบเธอเราอยากทำปากกระจับอะ
<laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> แล้ว เรารู้สึกว่าต่อให้เราเป็นหมออะแล้วเราก็มีคำถามเรื่องการทำปากกระจับเยอะมากเลย
อืม
ก็เลยคิดว่าถ้าแบบมีคนมานั่งฟังด้วยกันอ่ะก็น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคน
วันนึงเราก็คุยกันว่าเอ๊ะทำไมแบบทำไมคุณหมอวิแบบปากแบบ ปากเล็กนะแต่ปากแบบปากตรงเนาะถ้าเกิดว่าหมอก็เลย
มันไม่ดีหรอ
จริงๆการที่ปากตรงเนี่ยมันทำให้ดูมีอายุนะคะถ้าเกิดว่าเราทำปากให้แบบมันมี curve นิดนึงเติม lip graft นิดนึงปรับโครงสร้างนิดนึงยกมุมปากหน่อยอ๋อใช่เพราะอยู่ดีๆอ่ะเพื่อนก็ถามว่าเธอเรายกมุมปากได้ป่ะอย่างนี้เป็นคำถามที่เธอถามฉันวันนั้น
ยังไงอย่างนี้ มันจะเป็นอย่างนี้เปล่าอ่ะ เอ อ ซึ่งเราเพิ่งไปดูว่านางชอบพูดว่าแบบมันยกไม่ได้ใช่ปะ
มันยกไม่ได้
มันยกไม่ได้มันแล้วแต่คน
มันแล้วแต่คน
ก็ไม่รู้อยากยิ้มตลอดเวลาเราว่าหลายคนอาจจะมีปัญหาคือเราเป็นคือพอแก้มใหญ่ใช่ไหมมันดันใช่ไหม
ค่ะ ใช่
แล้วร่องเนี้ยมันมาแล้วหน้าเราเป็นอย่างเงี้ย
ถูกต้องลอง นี่แหละเป็นสิ่งที่
คือแม่งเหมือนบูลด็อกอะ
เราบอกคนไข้ตลอดเลยว่ามันจริงๆแล้วอ่ะคือมันเป็นเหมือนแบบฟอลมุมปากตกอ่ะคือมันไม่ใช่มุมปากตกจริงมันแบบมันเกิดจากว่าแบบแก้มหนักมันเลยกดลงมากดลงมามันก็เลยทำให้มีร่องน้ำหมากมันก็เลยดูแก
ก็ฉันอ้วนนี่
ไม่การที่เราทำปากเนี่ยคือคุณหมอต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าการที่ปากจะสวยเนี่ยมันประกอบไปด้วยองค์ประกอบ4อย่างนะคะ1นะคะก็คือขอบบนของปากบนที่สวยโอเคนะคะ
อันได้แก
lip graft เหมาะกับใครนะคะ lip graft เหมาะกับทุกสภาพผิวปากเลยค่ะเพราะว่าการที่เราทำ lip graft เนี่ยมันก็เหมือนกับที่คุณหมอวิบอกตะกี้เลยมันการเพิ่ม volume ของปากนะคะแต่ว่า
ให้อย่างนี้เหรอ
no เราจะเพิ่มแค่ตรงกลางเท่านั้น
อันนี้เป็นส้วม
ใช่อันนี้ไม่ได้ค่ะอันนี้ก็จะกลายเป็นส้วมเลย
เดี๋ยวเอาไมค์กลับมาที่ฉันเหมือนเดิม
โอเคกลับมาที่เธอเหมือนเดิม
ปากอูมไหนตรงไหนอูมชี้สิ
คือขอบบนของปากบนนะคะถ้าสังเกตนะคะจะเห็นว่าขอบปากของคุณหมอวิเนี่ยคือจะมีโครงอยู่แล้วนะคะแต่ขอบปากของคุณหมอวิเนี่ยขอบบนของปากบนของด้านขวาก็คือด้านนี้เนี่ยมันจะสูงกว่าด้านซ้าย
โหไปเห็นได้ไงวะ อ่ะปากเรา
ปากนะคะ
บนขอบบนไม่เท่ากัน
ขอบบนไม่เท่ากันแล้วคือปากเนี่ยมันจะดูแบบว่าเหมือนตุยๆตลอดเวลาการที่เราเอามันก็ตุยเห็นว่ามันตุยกว่าปากล่างไงเนี่ยถ้าลองหันข้างให้กล้อง
ตุยยังไงอ่ะ เพราะเราฟันเหยินปะ หรือว่าแต่เราดัดฟันแล้วนะ
ฟันส่วนหนึ่ง ใช่แต่ว่ามันไม่ใช่ทั้งหมดเพราะว่า
คือแบบมันอูมออกมาอย่างนี้เหรอ
ถูกต้องมันเจอออกมาตรงนี้การที่เราจัดการกับโครงปากทำให้โครงปากเนี่ยมันสวยขึ้นรับกับขอบปากล่างคือจริงๆอ่ะมันจะเข้าถึงยากนิดนึงคือแม้กระทั่งเทคนิคการปรับโครงสร้างปากบนที่หมอพูดปากเปียกแชร์ทุกวันเนี่ยเพื่อนก็ไม่เข้าใจมันเป็นการปรับจริงๆแต่ว่ามันเป็นเทคนิคที่หมอคิดค้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
คือมันก็เลยจะเห็นภาพยากนิดนึงแต่คื
นี่คืองงอยู่ว่าทำแล้วจะเป็นยังไง
อทำแล้วเนี่ย
จะหายอูม
สำหรับคนที่อูมเยอะๆก็จะหายอูมแต่ว่าการปรับโครงสร้างปากเนี่ยเราสามารถไม่ไปยุ่งกับความอูมก็ได้แต่ว่าเราจัดให้มันรับกับขอบล่างของปากล่างมากขึ้นอีกอย่างหนึ่งคือการที่เราไปจัดโครงสร้างปากบนเนี่ยมันจะทำให้ทรงชัดขึ้นโดยที่แทบไม่บางลง
กูถามอะไรหน่อย
อะไร
เวลามึงพูดกับคนไข้อะเขาฟังรู้เรื่องปะ
เธอไม่เข้าใจฉัน
ทำอะไรเหมือนเข้าใจคนเดียว
เนี่ยเห็นปะขอบบนของปากบนเขามีโครงอยู่แล้วเหมือนของเธอเลยแต่ว่ามันทำให้หน้าดูบึ้ง
อืม เหรอ
เห็นปะมันแบบว่า
อืม
มันแบบว่าเหมือนกับมันแข็งอะ
อืม
พอทำออกมาแล้วเห็นไหมมันก็จะดู soft ดู smooth ขึ้น
อืม
พอเราไปปรับจัดโครงสร้างจัด muscle ที่มันแบบตรงไหนที่มัน tense ที่มันมี fibrous เยอะอะไรแบบเนี้ย
อ
งงไหมื
ม
และอีกอย่างหนึ่งการที่เราจัดให้ทรงข้างบนมันสวยเนี่ยมันก็จะทำให้ เราไม่ต้องตัด ขอบล่างของปากบนเนี่ยเยอะมันก็จะทำให้แทบไม่บางลงเลยแต่เป็นทรงขึ้น
คือถ้าต้อง
ไม่แต่เราเข้าใจนะคือเราเห็นว่าเหมือนมันดูเหมือนแบบหยึกขึ้นอ่ะคือปกติแล้วการเหมือนตัดปากมันจะต้องเหมือนแบบตัดเยอะๆให้กลาย
ใช่
คือเหมือนทำให้กระจับเราเยอะ
เป็นหยึกอ่ะ
ใช
ไอข้าง่ตรงเนี้ยเป็นแบบคิวปิดโบชัด
ซึ่งบางที
อ่าใช
ขึ้น
เออ่
อย่างนี้อย่างนี้
ซึ่งอันนี้มันไม่ต้องตัดอ่ะ
อ่า อืม
อ๋อ
ไม่ต้องตัดเยอะ
ไม่ต้องตัดเยอะ
ไม่ต้องตัดเยอะโครงสร้างปากของคนไข้ก็คือแบบยังดีอยู่เป็นการเหมือนปรับสิ่งที่คนไข้เกิดมาให้ดีขึ้น
ใช่ ใช่ก็คือสำหรับคนที่กลัวปากบางไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวนะ นี่อย่างนี้ไหม
เออ
เลยคือมันจะไม่แทบไม่บางลงเลยแต่เป็นทรงขึ้น
แล้วสรุป
คือหมอเกียร์ปรับตรงนี้ใช่ไหมปรับโซนตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ปรับคือจริงๆอ่ะ
อ่านี่คือปรับตรงนี้นะไม่ใช่ว่าปรับมาปรับตรงนี้นะคือปรับทั้งหมดนะจ๊ะ
no ปรับทั้งหมดเลยก็คือ
อ่า
แล้วสรุปเราอยากทำไอเนี่ยปีกนกอะได้ไหมปีกนกเนี้ย
orbicularis oris โอเคอันนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งของปีกนกคือถ้าสมมติปรับโครงสร้างปากบนเนี่ยเราก็จะเข้าไปถึงข้างในตรงนี้เลยเราก็จะเข้าไปถึงข้างในตรงนี้เลย
อย่างนี้
ข้างในตรงนี้เลย
ใช่เพราะฉะนั้น
คือไม่ใช่แค่ปากตรงนี้ด้วย
จริงเหรอ
ใช่ ไม่ก็คือถึงข้างบนนี่แล้วถึงนี่แต่ว่าตรง incision แล้วก็แค่เท่าที่เห็น
อ่าเข้าใจเข้าใจ
แต่มันไม่บวมเลยนะขนาดไปแค่เยอะขนาดเนี้ย
แต่ว่า ใช่ มันไม่บวมเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่จะบอกในการปรับโครงสร้างเนี่ยคือมันจะทำให้มุมปากยกเพราะว่าเราอะเข้าไปเราเอาเครื่องมือเข้าไปถึงตรงนี้ไง
แล้วทำยังไงให้มันยกอะไปเย็บมันเหรอ
งงปะ ก็เย็บข้างใน
หรอแล้วมีไหมค้างปะ
ไม่ได้ค้างไหมไว้เทคนิคเรา
เย็บแล้วให้มันเป็น fibrosis อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่จะพูดอย่างนั้นก็ได้ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ถ้าจะพูดอย่างนั้นคนไข้ก็จะกลัวว่าเดี๋ยวมีพังผืดข้างในหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไม่ใช่
กูยังกลัวเลยอะแล้วถ้าเป็นพังผืดแล้วจะยิ้มได้ไหมอะ
ยิ้มได้นี่ไงเห็นปะคือเนี่ยปากเนี้ยแทบไม่บางลงเลยในช่วงของปาก มุมปากเนื้อปากแทบไม่บางลงเลยแต่ว่ามุมปากมันยกขึ้นเห็นปะ
อืม
ใช่เนี่ย
นี่ไงให้ชาวเน็ตดูอะ
ให้ชาวเน็ตดูสามารถไปดูได้นะคะดูทุกโพสต์ได้เลยก็คือเวลา
เนี่ยหมอเกียร์ทำปากสวยเราอยากทำเออแล้วเราอยากรู้ว่าถ้าเราทำอ่ะเราจะยิ้มได้ไหมเราเห็นบางคนอ่ะทำมาแล้วแบบยิ้มแบบเออเอออย่างเงี้ยเราจะเป็นอย่างนั้นปะ
ยิ้มได้ ในช่วงแรกอาจจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่า
โอ้
มันก็ตึงๆใช่ไหม
แล้วฉันจะใช้ชีวิตยังไงล่ะแล้วมันจะหายเหรอ
คุณหมอคะมันก็เป็น healing process ไหมคะ มันจะหายค่ะ
แล้วกูจะกังวลหรือเปล่า
ไม่กังวลค่ะเพราะว่าแอดมินจะคุยกับคนไข้ทุกวันเลยค่ะแล้วจนกว่าคนไข้จะหายกังวลนะคะ
แล้วสุดท้ายจะยิ้มได้เหมือนเดิมเหรอ
ยิ้มได้เหมือนเดิมค่ะถ้าเราดูแลเรานวด
แล้วความยกมันก็จะยกอยู่ตลอด
นี่ร้อนจัง ก็ใช่ค่ะมันก็จะยก
ฉันเปิดแอร์สองตัวเลยนะ
ก็ มันก็จะยกแต่ว่าจะยกมากยกน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับการตอบสนองของคนไข้ด้วยว่าคนไข้เนี่ยจะตอบสนองมากน้อยขนาดไหนกล้ามเนื้อของคนไข้ตอบสนองมากน้อยขนาดไหนเพราะว่ามันมีปัจจัยอื่น
อ๋อแล้วถ้าเราฉีดโบท็อกซ์ช่วยตรงนี้ได้ไหมมันจะช่วยปะ
ได้มันก็ช่วยได้แต่ว่าอย่าลืมว่ามันก็จะมี fat อย่างอื่นมาเกี่ยวข้องเราอาจจะต้องตัดไขมันกระพุ้งแก้ม
ฉันตัดไปแล้วแต่ฉันยังหน้าใหญ่อยู่ อืม
ประมาณนี้นะคะอย่างที่บอกไปปากที่สวยเนี่ยขอบบนของปากบนต้องสวยขอบล่างของปากบนต้องสวย
เออแล้วปากล่างเราต้องทำปะ
ปากล่างนะคะปากล่างของคุณหมอวิเนี่ยจริงๆอ่ะเป็นปากล่างที่ค่อนข้างบางแล้วหมายถึงว่าสัดส่วนความหนาของปากบนกับปากล่างเนี่ยจริงๆมันเข้ากันแล้วมันโอเคแล้ว
อืม มันควรเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ถึงจะสวยคะ
ประมาณ1 ต่อ
1.5ป่ะ
1.5 หรือว่าอาจจะ 1.2 แล้วแต่คน 1.3 1.2 อะไรไม่แต่ว่าคือโดยรวมแล้วคือปากบนควรจะต้องบางกว่าปากล่างเล็กน้อย
เออปากล่างอ่ะเวลาเธอตัดอ่ะเราเห็นบางคนอ่ะเขาตัดแล้วก็ให้มันอย่างเงี้ยเธอทำอย่างนั้นปะ
เป็นรูปหัวใจมันก็จะเป็น heart shape มันสามารถออกมาเป็นแบบนั้นได้แล้วก็ใช้เทคนิคในการใช้ไหมพิเศษเย็บพิเศษด้านในมันก็ทำให้เป็นตุ่มสองข้างได้
อ๋อ ตุ่มเหรอ
ใช่เป็นตุ่มข้างๆอย่างเงี้ยบางคนเขาชอบไงให้เป็นตุ่มอย่างเงี้ย
อ๋อตรงเนี้ยได้เหรอเราชอบเราชอบ
คุณแบบ อลิสลา ย
เป็นแบบไอซ์
เหมือนฉีดฟิลเลอร์นะ
แบบเนี้ย
เฮ้ยทำไมเทคนิคเธอเยอะจังเลยวะ เก่ง
ก็ต้องมีการพัฒนาใช่ไหม
เก่งเก่งเออ
หรือว่าถ้าเกิดว่าไม่ชอบให้มันเป็นแบบหัวใจก็เราสามารถแบบทำให้เป็นแบบ semi C นะคะอันนี้ก็เป็นชื่อทรงที่แบบเป็นครึ่งวงกลม
แต่บาง
แต่ว่าให้หายแต่ว่าอย่างถ้าปากของคุณหมอวีเนี่ยถ้าแนะนำเนี่ยก็คือ
ไม่ต้องทำ
สามารถเอ้ยทำได้ทำแล้วสวยขึ้น
อ๋อเหรอ ตาไม่ปากล่างอะนะ
เออ
ปากล่างก็ต้องทำเหรอ
ถ้าทำแล้วสวยนะก็คือมันจะไม่แบะคือเราจะเก็บความแบะขึ้นไปเราสามารถทำได้ ก็คือ
เจ็บไหมเจ็บตอนไหนบ้าง
โนไม่เจ็บเลยเพราะว่าดิฉัน block nerve
ยาชาล่ะ
ไม่เจ็บเลย
แล้วตอนบล็อก nerve เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไหนเธอบล็อกกี่ตำแหน่ง
สี่ตำถ้าบนก็สองถ้าล่างก็อีกสองตรงนี้
จริงเหรอแล้วทำนานหรือเปล่า
ก็จะ block nerve ให้ก่อน ไม่นานคือทำนานแหละ
กี่นาทีกี่
ถ้าเข้ามาในคลินิกก็คือ3-4 ชั่วโมงก็ยังดีอย่างต่ำ <laughs> ไม่ก็กว่าจะเข้ามากว่าจะซักประวัติกว่าจะคุยกับหมอหมายถึงว่า
ฮะ เดี๋ยวนะ ป่าหรือแปลงเพศ ตัดเธอตัดงูฉันออกเหรอ ไม่ได้นะ แล้วทำจริงๆอ่ะทำจริงๆนานไหม
ทำจริงๆประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อ่าพอทน
อืม
แต่ถ้าบนล่างก็คือ2 ชั่วโมงเหรอ
ชั่วโมงครึ่งประมาณนั้น
อ๋อ
ไม่แต่ว่าก็คือเราก็ต้องทำให้มันแบบดีที่สุดละเอียดที่สุดปะวะ
อืมแล้วตัดไหมกี่วัน
7 ถึง 12 วันแล้วแต่ความบวม
แต่ ว่าเราใช้ไหมละลายใช่ไหม
ใช่ไหมละลายแต่ว่าต้องตัด
ไม่ตัดไม่ตัดได้ไหมที่กลัวตอนทำจมูกอะบอกพยาบาลว่าไม่ตัดแล้วค่ะหนูไม่ตัดไหมแล้วค่ะเออนะแล้วเราพักฟื้นมันจะกินข้าวยากปะ
ไม่ได้ ไม่เลยกินข้าวได้คลินิกเราไม่ห้ามอะไรเลยอยากกินอะไรก็กินไป
หรอ แล้วมันแบบเคี้ยวอะไรได้ปกติเลยเหรอ
ปกติเลยแปรงฟันอะล้างหน้าอาบน้ำได้ปกติเลย
อ
ไม่ห้ามเลยคนไข้ส่วนใหญ่จะชอบ
ืม
งงว่าเฮ้ยแปรงฟันได้เหรอคะหมออะไรเงี้ยแปรงได้ค่ะคือถ้าไม่แปรงอ่ะจะยิ่ง
เราต้องเลือกยาสีฟันไหมอ่ะ
ติดเชื้อ เราให้ค่ะเราให้ฟรีเลย
หรอ
ยาสีฟันแปรงสีฟันใช่ที่คลินิก
ยี่ห้ออะไร
ขอตอบคำถามลูกสาวก่อนทำปากบนกับหมอเกียร์มาดีมากเลยค่ะอุ้ยน่ารักมากเลยขอบคุณมากนะคะ
จริงเออ
กดใหม่เลยไหมล่ะ
โอเคค่ะไม่ต้องกลัวนะคะคือหมอเนี่ยสามารถพูดน้ำไหลไฟดับได้ทั้งวันเลยแล้วก็สามารถพูดเปลี่ยนใจคนที่ไม่อยากทำปากเนี่ยให้มาทำปากได้ด้วยนะคะ
เหมือนดิฉันเองค่ะดิฉัน
<laughs> ใช่ค่ะอยู่ด้วยกันนะคะทั้งวันจนแบบเธอเราต้องทำปากไหมอะทำเถอะค่ะทำแล้วสวยขึ้นทุกคนนะคะคนที่ไม่มีปัญหาทำแล้วก็สวยขึ้นนะคะ โอเคค่ะระหว่างผ่าตัดกับฉีดฟิลเลอร์แบบไหนดีกว่ากันคะคุณหมอแล้วแต่ชอบเลยนะคะแต่บอกเลยว่า คนไข้นะคะส่วนใหญ่ที่จะคุยกับหมอเนี่ยคือจะส่วนใหญ่ที่จะเอารูปมาให้ดูเนี่ยคือพอเอารูปมาให้ดูแล้วเนี่ยทุกคนก็จะบอกว่า ทำไมคลินิกนั้นเขาถึงฉีดฟิลเลอร์ให้มันแบบเป็นทรงแบบเป็นติ่งกระจับได้ขนาดนั้นคะ ลูกสาวคะมันเป็นได้แค่ในช่วง1อาทิตย์แรกเท่านั้นนะคะแล้วหลังจากนั้นมันก็จะคลายออกเพราะว่าฟิลเลอร์เนี่ยมันหนักกว่าน้ำนิดเดียวเองมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะทำให้ปากเราเนี่ยมันแข็งแล้วก็เป็นทรงแหลมขนาดนั้นนะคะถ้าจะทำให้เป็นแหลมและเป็นทรงขนาดนั้นถามว่าทำจากฟิลเลอร์จริงๆได้ไหมได้นะคะ1คืออาจจะเป็นฟิลเลอร์ปลอมคือเป็นสารเหลวมันแข็งมากๆมันก็เลยเป็นแบบนั้นอันที่2คือมันอาจจะเป็นฟิลเลอร์เป็นชนิดที่ โมเลกุลค่อนข้างหนักนะคะฉีดไปมันก็อาจจะอยู่แต่ว่ามันก็จะทำให้ปากเราดูไม่เป็นธรรมชาติแล้วก็ดูเป็นแข็งๆนะคะแสดงสีหน้าไม่ค่อยได้ตลอดเวลาเลย โอเคน้องเบียร์บอกว่าเพิ่งฉีดสลายฟิลเลอร์ปากไปต้องพักไหมคะหรือตัดได้เลยก็ถ้ามันไม่บวมแล้วนะคะไม่ปวดบวมแดงร้อนก็สามารถทำได้เลยนะคะไม่ต้องเว้นนานได้นะคะน้องกัลยานะคะทำปากนะน้องมิ้นก่อนนะคะอยากยกมุมปากอย่างเดียวได้ไหมนะคะอ่ะโอเคหมออยากจะให้ความรู้ในตรงนี้นะคะว่าการที่เราจะยกมุมปากอย่างเดียวเนี่ยแม้กระทั่งที่เกาหลีก็ตามที่หมอไปเรียนมาเนี่ยคือการยกมุมปากของเกาหลีเนี่ยเขาจะยกมุมแบบเป็นโจ๊กเกอร์ก็คือมีแผลออกมาที่นอกปากนะคะ
เอ้ยไม่โอเค
ใช่ไม่โอเคอันนี้คือไปด้วยกันนะคะไปด้วยกันมาไปเกาหลีด้วยกันคือการเขาจะยกมุมปากแบบมีแผลข้างนอกมันพูดง่ายๆนะมันก็คือการตัดหนังตรงนี้ที่เหี่ยวแล้วก็ทำเป็นเหมือนว่าเอาไปแขวนขึ้นมาข้างบนเหมือนแบบเหมือนหนังตรงนี้มันเยอะตัดหนังเป็นรูปพระจันทร์นะคะแล้วก็
อืม
เย็บให้มันติดกันก็คือเหมือนแบบเหมือนดึงหนังเอาหนังตรงนี้ออกแล้วก็ยกหนังขึ้นไปเย็บอย่างเงี้ยค่ะคือถามว่ามันเป็นการยกมุมปากมุมปากยกจริงไหมมุมปากยกจริงในช่วงแรกนะคะแต่ว่าเราอย่าลืมว่าเราไม่สามารถที่จะ
หยิบขึ้นไป
สู้นะคะกับอายุเรานะคะแล้วก็แรงโน้มถ่วงของโลกนะคะแล้วก็ความแก่ได้เลยนะคะเพราะว่า เวลาเราอายุมากขึ้นเวลาผ่านไปเนี่ยหน้าเรามันก็จะเหี่ยวลงมาอีกนะคะหนังที่ถูกยกขึ้นไปเนี่ยมันก็ตกลงมาอีกนะคะที่สำคัญที่มันจะทิ้งไว้เนี่ยคือรอยแผลเป็นนะคะรอยแผลเป็นก็จะแบบเป็นโจ๊กเกอร์เลยนะคะอันนี้คือคำนี้เป็น definition ที่เห็นภาพมากที่สุดก็คือมันก็จะเป็นแผลอย่างนี้เลยนะคะซึ่งไม่แนะนำนะคะถึง เรายกมุมปากด้วยวิธีนั้นไปแล้วแล้วแผลเป็นจะน้อยมากๆนะคะแบบว่าทำมาแล้ว success เลยไม่มีแผลเป็นนะคะแต่มุมปากมันก็ไม่ได้ยกมากอยู่ดีเมื่อเวลาผ่านไปไม่กี่เดือนมันก็ตกแล้วนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะการที่เรามีแผลเป็นแล้วก็ที่มุมปากบริเวณเนื้อมุมปากจริงๆอะตรงเนี้ย มุมแบบมุมจริงๆอะตรงแบบ commissure ตรงเนี้ยมันจะทำให้เราเนี่ยอ้าปากไม่ค่อยได้อ้าปากไม่ค่อยสุดนะคะอ้าปากแล้วเหมือนปากปลาทองอ้าปากไม่ค่อยได้อันนี้ก็ไม่แนะนำเลยนะคะอย่า
หืม
ทำเลยนะคะเนาะประมาณนั้นนะคะ
จริงเหรอ ไม่ได้
เป็นไปอีดีพู
ไม่ว่าจะทำปากทำตาทำคางตัดปีกทำอะไรก็ตามบนใบหน้าเนี่ยคือแบบ
ต้องมีความพอดีเนาะ
ถูกต้องสิ่งที่กำลังจะพูดคือต้องมีความพอดีนะคะพอดีให้สวยและให้สมวัยอย่าเวอร์เกินนะคะการที่เราทำที่ไม่สมวัยเนี่ยคือถ้าเราเห็นแบบดาราเกาหลีหรือว่าดาราฮอลลีวูดอะไรก็ตามอย่างเงี้ยการที่เขาทำที่มันโอเวอร์เกินไปมันจะกลายเป็นแบบ
อืม
เหมือนฟิลเลอร์เยอะเกินเป็น overfill syndrome ใช่มันจะเป็นแบบมันจะเป็น
มันจะหน้าแบบเดียวกันเลย
pattern เดียวกันซึ่งคือไม่ว่าเราอายุ60เราเติมให้เต็มผิวแบบเด้งกว่าตอนอายุ20อีกแต่มันก็ดูรู้อยู่ดีว่ามันไม่ได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมคือเราไม่สามารถที่จะสู้กับแบบ
อืม
อายุเราได้เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้สวยสมวัยดีกว่าอย่าสวยน้อยกว่าวัยนะคะมันก็จะทำให้ดูแปลกแล้วก็ดูไม่ธรรมชาตินะคะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากฝากเรื่องนี้เอาไว้นะคะเนาะแล้วก็อย่ายกมุมปากอันนี้ขอเลยอย่ายกมุมปากแบบยกมุมปากอย่างเดียวนะคะอย่างที่บอก
ยังไงก็เป็นแผลเป็นแน่นอนใช่ไหม
ไปทำเป็นแน่นอนแล้วก็ไม่ได้
เป็นอยู่แล้ว
ใช่คนไข้ชอบถามเหมือนกัน
ผล ใช่ค่ะเพราะว่า
คือยกมุมปากไปยกแบบหมอเกียร์ดีกว่าในหมอส่วนตัวเลยนะคนไข้หมอด้วย <laughs> จริงๆเพราะว่ามันไม่มีแผลเป็น
คือ ใช่เพราะว่ามันไม่ได้จริงๆอะค่ะเพราะว่าหมอแบบได้รับคำปรึกษาแล้วก็แบบที่คนไข้มาปรึกษาที่คลินิกเยอะมากที่ไปยกที่เกาหลีมาแล้วแล้วมันพังคือเวลาเราไปเกาหลีแล้วมันพังเนี่ยมัน
อืม ทำไมเกาหลีมันยังทำอ่ะ
ไม่มีใคร
เขาทำกันเยอะเลยใช่ไหม
มาแบบ ไม่มีใครมารับผิดชอบเรานะคือพังแล้วคือพัง
ตัดอย่างเงี้ย ก็แบบ
เออเคยเห็นที่เป็นยักษ์อะ
เลย และที่สำคัญคือแบบพอทำมาแล้วเนี่ย
อืม นอนเลยเค
แล้วก็ไม่ได้ยกจริงด้วยเป็นแค่รอย
หมอไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรให้แล้ว
ใช่
ไม่รู้สึกยกเลย
ได้หมอจะแบบ
มันเหมือนบวมอะไรยก
ก็แค่แบบ ฉีดยาลดพังผืดทำได้อย่างเดียวเท่านั้นเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าทำดีกว่าถ้าทำมาแล้วหรือว่ารู้สึกพังมาแล้วก็มาปรึกษาได้มันก็มีวิธีแก้อยู่นะคะทำให้ฟังก์ชันมันดีขึ้นอย่างน้อยก็คือเอาช้อนเข้าปากได้นะเพราะว่าบางคนมันเอาช้อนเข้าปากไม่ได้จริงจริงๆมันเอาช้อนเข้าปากไม่ได้จริงๆ
ฟังดูโหดร้ายจริงเหรอแล้วคืออ้าปากได้แค่นั้น
ใช่ มันได้แค่นั้นจริงๆ
โอ
อ๋อ
้
ใช่มันได้แค่นั้นจริงๆมันไม่ได้เลยนะคะเนาะประมาณนี้นะที่แนะนำนะคะแล้วก็การยกมุมปากของหมอเนี่ยหมอก็จะทำพร้อมกับการทำปากกระจับหรือว่าถ้าอยากจะยกมุมปากอย่างเดียวนะคะ
วันนี้พูดได้ยาวแบบพูดได้ยาวไม่หยุด
ก็สามารถที่จะยกมุมปากด้วยฟิลเลอร์ได้นะคะคือเอาฟิลเลอร์เนี่ยแบบว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ ขำเพื่อนอยู่
ใส่ไปใน ใต้กล้ามเนื้อนะคะแล้วก็ตำแหน่งที่เหมาะสมก็จะสามารถยกมุมปากได้นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแนะนำให้ยกมุมปากด้วยการทำปากกระจับดีกว่าเพราะว่าการทำปากกระจับเนี่ยคือมันไม่ได้ตามชื่อนะมันไม่ใช่ทำปากให้เป็นกระจับแต่มันเป็นการทำปากให้หน้าดูเด็กลงคือศัลยกรรมปากเป็นศัลยกรรมที่ทำให้หน้าเด็กลงได้นะคะแล้วก็ทำให้หน้าหายบึ้งได้คือมันเป็นแบบนั้นจริงๆคือหมอทำมาแบบหลายพันแล้วคือมันได้จริงๆนะคะอยากจะให้ลบภาพเดิมๆของการทำปากกระจับแล้วเห็นฟันเยอะทำแล้วแหลมทำแล้วแบบอะไรแบบเนี้ย
อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เหมือนว่าเธอคบเหมือนมาก
นี่ไง
อืมได้อย่างเงี้ยแล้วก็พอใครบอกว่าปิดปากไม่ลงค่ะคุณหมอเออแล้วแก้ได้ไหมทำเป็นอย่างเงี้ย
นี่ อย่างเงี้ย
ก็แก้ได้นวด
นวดเหรอถ้านวดไม่หายอ่ะ
<laughs> แล้วก็ฉีดยาลดพังผืดทำได้นะคะก็ พังผืดแต่ละชนิดก็จะมีอัตราส่วนของปริมาตรของยาชนิดของยาที่แตกต่างกันออกไปก็แนะนำว่ามาปรึกษาก่อนก็สามารถทำได้ให้บอกว่าตัดปากกระจับแล้วเวลายิ้มจะเห็นเหงือกด้านบนเยอะไหมคะนะก็
อ่ะอ่ะ อย่างนี้
แล้วแต่คนปะ
ชอบชอบโคบ
ครบเหมือนมาก
อย่างนี้ค่ะ
คือ หมอสามารถทำให้ปากเราเนี่ยแทบไม่บางลงและเป็นทรงขึ้นเด็กลงสวยขึ้นได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญคือไม่เจ็บด้วยหมอมีเทคนิคในการบล็อกเส้นประสาทเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่ได้เห็นเหงือกเยอะขึ้นไปมากกว่าเดิมนะคะทีนะคะเนาะ
อืม
ง่วงเลยอ่ะ
ก็ถ้าเกิดว่ายังไงก็ถ้าอยากจะให้มีกิจกรรมแบบนี้อีกนะคะก็สามารถ inbox มาบอกนะคะในคลินิกของคุณหมอทั้ง3คนได้นะคะแล้วก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะ plan ทำ <laughs> YouTube Channel นะคะ
ใช่
เนาะแล้วก็คือมาเม้ามอยประมาณนี้แหละนะคะอยากรู้เรื่องอะไรหรืออยากจะให้หมอให้ความรู้เรื่องอะไรนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องศัลยกรรมนะคะหรือว่าเรื่อง ผิวพรรณนะคะความงามต่างๆหรือว่าการแพทย์นะคะหรือว่าสกินแคร์หรืออะไรก็ตามที่อยากจะรู้นะคะก็จะสรรหาข้อเท็จจริงนะคะมาให้เนาะประมาณนี้นะคะเนาะ
โอเค
โอเควันนี้ก็
บายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ฝันดีทุกคนครับ
ฝันดีค่ะ
เดี๋ยวก่อน